อ่ะพูดถึงจังหวัดสุโขทัยนะฮะสถานการณ์น้ำกันสักหน่อยนายกรัฐมนตรีไปดูเรื่องของน้ำท่วมปรากฏว่าวันนี้เนี่ยน้ำล้นออกมานอกอ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับ
แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนเพิ่มเตรียม
หลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตร
เพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งครับ
ลำน้ำหลายสายเลยครับไม่ว่าจะเป็นลำน้ำแม่ถันแม่ทุเลาในอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กห้วยหัวแหวนอ่างเก็บน้ำทุเลาในปริมาณน้ำมากจนเกือบจะเต็มพื้นที่อ่างเก็บน้ำอยู่แล้วนะฮะทางอำเภอทุ่งเสลี่ยมต้องประกาศเตือนชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตามริมฝั่งแม่น้ำให้ระวังน้ำล้นตลิ่งและน้ำป่าไหลหลาก
วันนี้วันที่
เช่นเดียวกันกับอ่างเก็บน้ำห้วยแม่กองค่ายและอ่างเก็บน้ำแม่รำพันระดับน้ำก็เกินความจุล้นสปริลเวย์แล้ว ที่ศรีสัชนาลัยปริมาณน้ำเหนือประตูระบายน้ำบ้านหาดสะพันจันทร์น้ำสูงขึ้นมากนะฮะแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้ทางโครงการชลประทานของสุโขทัยเตรียมแผนจะเปิดประตูระบายน้ำนะครับของบ้านหาดสะพันจันทร์เพื่อจะคุมไม่ให้ส่งผลต่อพื้นที่เศรษฐกิจเพราะเดี๋ยวมันจะมีมวลน้ำเพิ่มจากแพร่มาก็จะส่งผลโดยตรงกับสุโขทัยในอีก สองถึงสาม วันข้างหน้าครับ
ก็นี่แหละค่ะเลยเป็นเหตุผลนะคะว่าวันอาทิตย์นี้ท่านนายกจะไปเพราะว่าสถานการณ์ในสุโขทัยก็น่าเป็นห่วง